แรกเริ่มเดิมทีฉันเป็นเบต้าที่ไร้กลิ่นฟีโรโมน แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่ฉันกำลังเดินทางลาดตระเวนอยู่ในอุโมงค์กาลเวลา ก็ถูกอัลฟาผู้ประมาทเลินเล่อวิ่งชนจนฉันหลุดเข้าไปในมิติที่ไม่รู้จัก อีกฝ่ายจ้องเขม็งมาที่ฉัน
สงบสติอารมณ์หน่อยสิ ฟีโรโมนของเธอมันกำลังพลุ่งพล่านไปหมดแล้ว
ไร้สาระ ฉันเป็นเบต้า และฉันจะมีกลิ่นของฟีโรโมนได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ท่อนขาทั้งสองข้างของฉัน มันอ่อนแรงยังไงก็ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันไม่มีแรงเลย แถมตัวก็ร้อนอีก ฉันได้รับการอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก ว่าต้องควบคุมอารมณ์ให้เสถียรและมั่นคงอยู่เสมอ แต่ว่าวันนี้ ฉันจะต้องมาแพ้ให้กับเจ้าหมอนี่อย่างนั้นหรอ?